ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนเฝ้าไร่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่เก้ามกราคมหกเก้า ลาวพัฒนาออก สามศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ห้า ครับเลขล่างก็ออกศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนเฝ้าไร่งวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้องเด้อ ครับเขาแต่เลขวิ่งนะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่เก้ามกราคมสองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาเซียนเฝ้าไร่ บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเนาะพี่น้องเนาะกับมาหา ชุดวิ่งมันกับสองหกเก้ากับมาเก้า ขาดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ สี่เก้าห้าเก้าออกศูนย์เก้า นะครับ เอาบ่ว่ากันพี่น้องมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้กับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สองกับสี่ ครับเลขติดเลขวินพี่น้อง ครับหกเจ็ดเก้านะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง สองหก สองเจ็ด สองเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง สองหก สองเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดนะครับ ครับ กันเบิ้ลพี่น้อง ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ หกหกนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาเซียนเฝ้าไร่ บนล่างวิ่งรูดสองกับสี่ ครับเลขติดเลขวิ่งกับหก เจ็ด เก้านะพี่น้อง ครับสองหก สองเจ็ด สองเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ครับกันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ สี่สี่ หกหกนะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้พ่อแต้มก็อวยพรขอให้เข้าขอให้ปังนะพี่น้อง ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนเฝ้าไร่เนาะครับเนาะ <coughs> ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม